สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันที่ 9 ก็น่าจะชัดเจนขึ้น ถ้าเราดูตามความเป็นไปได้ 9 ไม่รู้ว่าจะขึ้นเสร็จไหม อาจจะทั้งวัน เพราะวันที่ 30 ที่ผ่านมา ผู้สูญเสียยังไม่สามารถเบิกได้ทั้งหมด วันที่ 9 อาจจะทั้งวันหรือครึ่งวัน ช่วงบ่ายน่าจะถามค้านของทนายจำเลย 10 น่าจะเป็นพ่อ น่าจะทั้งวันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พ่อน่าเป็นห่วงที่สุด ขนาดแม่ที่บอกว่าพูดเก่งๆ ประดิษฐ์คำพูดเก่งๆ ยังไปไม่เป็นเลย ถ้าเจอถามค้าน ถ้าพ่อไม่มีคนกำกับแล้วจะเป็นยังไง มาติดตามกัน 11 น่าจะเป็นส่วนของพี่สาวเขา พ่อแม่พี่น้อง ตาชอ ยายสอคอ พยานที่แบบไร้ค่า หลักฐานหลายๆอย่างมันมีพิรุธ มันไปไม่ถึงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา ที่มาของพยานหลักฐาน พิรุธจากฝั่งผู้สูญเสีย ญาติของเขา น้องชายน้องสาว พ่อแม่ของผู้สูญเสีย มีอะไรที่เป็นคอนเทนต์ตลกตลกผมน่ะ รับไม่ได้จริงๆ ตอนหลังน่ะเห็นมาเล่นเรื่องของลูกถามแม่ตอบ เรื่องการล่อซื้อพยานยิ่งรับไม่ได้ 1. ผมสงสัยผู้สูญเสียตั้งแต่การให้ข่าวแล้วมีพิรุธไม่เคยขึ้นเขา แต่โดนจับโป๊ะว่าขึ้นเขา เคยออกรายการบอกน้องหายตอน 9 โมง แต่ทีหลังน่ะบอกว่า 9 โมงกว่า 2. ตัวสามีผู้สูญเสียให้สัมภาษณ์ว่า ขอให้เจอร่างน้อง ถ้ายังไม่ตาย ทำไมไม่เจอตัวน้อง คำว่าร่างคือศพ 3. น้าสอรู้ตอน 10 โมงกว่า แต่ 11 โมงไปหาหมอทำ ทำไมคุณน่ะไม่ระดมชาวบ้านไปออกตามหา ถ้าปูพรมตามหา ถ้ามีคนอุ้มหรือเดินตามหมาปลาส้ม ยังไงก็มีโอกาสได้เจอ แปลกๆ 4. ผมน่ะสงสัยและปิด วันที่ไปรับศพน้องผลไม้ ขอโทษร้องไห้คุกเข่า 5 คนสุดท้ายที่เป็นผู้หญิงไม่ค่อยออกข่าว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ประกาศถึงยูทูบเบอร์หลายๆท่าน กับพฤติกรรมของเฮียเขา ที่เขาบอกว่าเป็นเฮีย ว่าอย่าไปตอบโต้มัน อย่าไปให้ค่ามัน คนดีๆเขาไม่พูดแบบนี้ คนไม่มีสัจจะ รับปากพระอาจารย์7 วัน คุณยังรักษาสัจจะไม่ได้เลย อย่าไปให้ค่ามัน อยู่ๆดีๆน่ะ เขาทำให้คุณไม่พอใจ คุณก็นั่งเทียนด่าคนนู้นคนนี้ ผมประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า พระอาจารย์พลไม่เกี่ยว พระอาจารย์ไฟเขียวแล้วว่า ถ้าจะด่าก็ด่ามัน ใครจะอะไรก็ซัดมันตรงๆ อย่าไปพาดพิงอะไรถึงพระอาจารย์พล เจอหน้าผมไม่คุย คลิปนี้นะ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆ จะไม่ไปให้ค่ามัน เจอหน้าใส่กันทีเดียว ไม่อยากให้พระอาจารย์ท่านหนักใจ แต่ท่านก็รู้ว่าศิษย์คนไหนดีเลว ดูกันต่อไปถึงพฤติกรรมของบุคคลคนนี้ มันกับผมน่ะคนละชั้นกัน ลุงป้าเขาไม่ได้ดั่งใจมึงใช่ไหม ถึงฟาดงวงฟาดงา ลุงป้าเขาชินแล้ว คนที่อยู่กับลุงกับป้าน่ะ ที่ออกไปแล้วเป็นแบบมึงน่ะก็มีหลายคน เพราะฉะนั้นน่ะเขาไม่ให้ค่าหรอก FC เขารู้ว่าเป็นยังไง เจอตัวเดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวรู้เลย ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าใครจะด่าเฮียเดน่ะ เขาก็เต็มที่เลย ถ้าเป็นผม ผมไม่ตอบโต้ แต่ไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์พล ผมได้คุยกับท่านแล้วว่าปล่อยตัดหางปล่อยวัด เตรียมรับกรรม คุณมาเล่นกับ FC ลุงป้า จบไม่สวย อีกไม่ช้า ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube กฤษพลเดชวิสัย คุณกฤษได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาเล่านิทาน โดยจะเล่าให้ลุงพลป้าแตน แห่งบ้านจำปาดงฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจระเข้ตัวหนึ่งเข้าไปในหมู่บ้าน ไปเจอหนองน้ำ จะหาอาหารเพื่อที่จะเอาไปให้ลูกกิน ปรากฏว่ามาติดตาข่ายที่ชาวบ้านดักปลา ทำยังไงก็ไม่ออกจากตาข่าย อยู่แบบนี้ครึ่งวัน พอดีมีเด็กน้อยมาเล่น เจอจระเข้ตัวนี้ ตกใจกำลังจะวิ่งหนี จระเข้เรียกไปว่า อย่าเพิ่งไป เราติดที่ตาข่ายครึ่งวันแล้ว ลูกเราก็รออยู่ ช่วยเราก่อนเถอะ หนูน้อยได้ฟังก็ลังเล หนูน้อยพูดว่า เราจะไปช่วยได้ไง เจ้าเป็นสัตว์ร้ายมีพิษ เราเข้าไปใกล้ เจ้าจะจับเราไปกินเป็นอาหาร หนูน้อยบอกว่าเราไม่กล้าหรอก เดี๋ยวรอให้คนอื่นมาช่วยดีกว่า ถ้าเจ้าช่วยเราน่ะ ถือว่าเจ้ามีบุญคุณกับเรา เราจะไปเนรคุณได้ยังไง นอกจากเราไม่เนรคุณแล้ว เราจะตอบแทนเจ้าด้วย หนูน้อยเลยเอาไม้ไปเขี่ยตาข่ายออก เพื่อให้จระเข้หลุดออกมา พอเขี่ยปุ๊บจระเข้ก็งับเข้าปากเพื่อให้ลูกกิน หนูน้อยก็ร้องโวยวาย ไหนเจ้าบอกว่าจะตอบแทนบุญคุณ จระเข้บอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละ เพราะเจ้าเป็นอาหารอันโอชา ลูกเราก็หิวแล้ว หนูน้อยถามว่าสิ่งที่จระเข้บอกเป็นความจริงเหรอ ที่เราช่วยชีวิตแต่จะเอาเราเป็นอาหาร นกผัวเมียตอบว่าจริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความจริงของชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีใครอยู่เพื่อใคร ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ใครบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมเพิ่งจะดูที่พระอาจารย์พลท่านไลฟ์สด ผมก็เคารพพระอาจารย์อยู่แล้ว ถ้าท่านน่ะไม่อยากให้มีปัญหา ผมก็จะไม่มีปัญหา ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกมาพูด ท่านก็พูดดีครับ พูดให้แง่คิดดี แต่คนที่สำคัญก็คือ ถ้าเฮียเดย์แกหยุดพูด ถ้ามัน ไม่หนักเกินไป ผมก็ไม่ออกมาพูด สิ่งที่ผมพูดน่ะ คือเขาเอาพระอาจารย์พลออกมาเล่น เอาวัด เอาวาออกมาอ้างแบบนี้ ผมรับไม่ได้ พระอาจารย์พลสร้างมาเกือบ10 ปี แล้วน่ะ มาเป็นแบบนี้ มันไม่ถูกต้อง คุณจะเอามาเล่นหรืออะไรน่ะ คุณต้องเซฟพระอาจารย์ อย่างผมน่ะ ไม่เคยสร้างความหนักใจในโซเชียลให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีแต่ท่านเป็นห่วงเรา พระอาจารย์พลน่ะ ท่านก็เป็นห่วงผม ที่พระอาจารย์พูดมา เหมือนท่านเตือนสติลูกศิษย์ ไม่อยากจะให้มีปัญหา ถ้าไม่หนักเกินไป ผมก็ไม่อยากจะพูด อยู่ที่เฮียเด ถ้าเฮียเดน่ะหยุด ผมหยุด แต่ในเมื่อพระอาจารย์พูด ผมก็จะหยุด สงสารท่านน่ะ ไม่อยากให้ท่านทำให้ท่านหนักใจ แล้วก็ไม่อยากทำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นทุกข์ ประเด็นต่างๆ เพราะท่านก็ออกไปปฏิบัติแล้ว ท่านขอถอยหลังออกไปอยู่วัดแล้ว ฝากถึงเฮียเด อย่าดึงพระอาจารย์เข้ามาเลย เห็นพระท่านออกมาพูด ผมก็สงสารท่านอยู่เหมือนกัน เจตนาของลุงพลป้าแตนไม่อยากให้มายุ่ง เพราะ ห่วงความรู้สึกพระอาจารย์ เดี๋ยวจะโดนเพจนู้นเพจนี้ด่า ความคืบหน้า พระอาจารย์พลได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไปดังนี้ พระอาจารย์เข้าไปแบบนี้มันถูกไหม ในเมื่อครูบาอาจารย์ท่านอยู่จุดของท่านแล้ว พระอาจารย์ถอยแล้วนะ ไม่ว่าจะเรื่องแว้นหรือ พูดถึงเรื่องอะไรอีกแล้วน่ะ พระอาจารย์ก็เลยอยากจะบอกทั้งคู่ ลองพิจารณาดูว่าคำพูดที่พระอาจารย์พูดน่ะ มันถูกไหม ถ้าเรารักวัดจริง เราจะไม่เอาวัดออกมา ถ้าเรารักครูบาอาจารย์จริง เราจะไม่เอาครูบาอาจารย์ออกมาในสงครามโซเชียล อยากให้ออกมาในรูปลักษณ์ที่ดี อันนั้นคือเราไม่ลืมบุญคุณ เราไม่เนรคุณวัด เราไม่เนรคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราไม่เนรคุณข้าวน้ำที่เรากินร่วมกันมา เราต้องนึกถึงเพื่อนพ้องบริวารที่ร่วมสร้างกันมาอีกจำนวนมาก ที่เขาไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดแบบพวกเรา เพราะฉะนั้นน่ะสองคนมีสื่ออยู่ในมือ จงใช้สื่อนั้นให้เกิดประโยชน์ เรามีสื่ออยู่ในมือ จงใช้สื่อนั้นเหมือนกับประกาศให้เขารู้ได้ไหมว่าเราเป็นคนที่ไปปฏิบัติธรรมมานะ ลองทำตรงนี้ออกมาให้เห็น แล้วคนจะศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ต่อให้เราน่ะ ไปบอกว่าครูบาอาจารย์ดี แต่เราน่ะ เอามาเถียงกัน มันไม่ใช่ คนอื่นมองยังไงมันก็ไม่ดี ถ้าดีลูกศิษย์จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมองย้อนกลับมา ดูวัวให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ อันนี้น่ะก็ไม่ต่างกัน ครูบาอาจารย์ก็ดูที่ลูกศิษย์ ถ้าคนนั้นเขาศรัทธาและเขารักษาครูบาอาจารย์จริง เขาก็จะแสดงออกให้เห็นเอง